กศน.ตำบลหนองแวงใต้ตั้งอยู่หมู่ที่ สาม บ้านดอนกลอย ตำบลหนองแวงใต้ อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนคร ตั้งอยู่ห่างจากศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอวานรนิวาสประมาณ สิบห้าจุดแปด กิโลเมตร บทบาทหน้าที่ของอาสาสมัครกศน.
ผมนายชาญชัยบุญเวิร์นอาสาสมัครกศน.ตำบลหนองแวงใต้
การสำรวจความต้องการในการเรียนรู้ของประชาชน
ช่วงในวันประชุมประจำเดือนก็ได้อาศัยเวทีนั้นแจ้งให้ชาวบ้านหรือผู้สนใจในการเรียนกศน.หรือการเรียนขยายโอกาส แนะนำให้เขาเข้าใจเพื่อในการเรียนต่อครับ
การประชาสัมพันธ์สื่อสารเผยแพร่ข้อมูลเพื่อสร้างโอกาสการเข้าถึงการเรียนรู้ของประชาชน
คือให้ความรู้ในการศึกษาในความรู้แล้วก็ให้ความรู้ในด้านการประกอบอาชีพ และให้ความรู้ในการรู้จักเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อให้เขารู้จักสิ่งแวดล้อมในที่ตัวเองอยู่ครับ
การส่งเสริมสนับสนุนและร่วมจัดกิจกรรมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยในชุมชน
ในหน้าที่ของอาสาสมัครกศน.ก็ได้ร่วมจัดกิจกรรมและเตรียมสถานที่และเข้าได้ร่วมกิจกรรมทุกครั้งในเมื่อมีการจัดกิจกรรมทุกครั้งครับ
การติดตามผลและดูแลการจัดกิจกรรมการศึกษา
ครับในหน้าที่ของอาสาสมัครกศน.ก็ได้เข้าพบปะและเยี่ยมดูผลการประกอบอาชีพและดูความสำเร็จของผู้เข้าเรียนครับ
การสนับสนุนการรวบรวมข้อมูลพื้นฐานด้านการศึกษาของประชาชน
ก็ได้เข้าพูดคุยเพื่อเก็บข้อมูลและให้การช่วยเหลือแนะนำข้อมูลทุกคนในชุมชนและส่งต่อให้สกรตำบลและส่งต่อให้อำเภอครับช่วงในวันประชุมประจำเดือนก็ได้
เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านและเป็น
ก็จะใช้เวทีนี้ประชาสัม